บทส่งท้ายเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวเล่ม10ตอน พักผ่อนชั่วกาลนาน แต่ละคนสัมผัสรู้สึกถึงการพักผ่อนแตกต่างกัน สำหรับผมมักนึกถึงการไปอยู่ใกล้ทะเลกว้างเสมอ ตอนเด็กๆผมอธิบายได้แค่ว่าผมชอบมองไปไกลๆ รวมทั้งชอบความโดดเดี่ยวท่ามกลางธรรมชาติไพศาล ต่อเมื่อโตขึ้น จึงค่อยคิดคำอธิบายได้ชัดกว่านั้น ความจริงก็คือทะเลมีรสเค็ม หาใช่มีรสสุขอยู่ที่นั่น คนเราเสวยสุขจากจิตตัวเองต่างหาก ทุกคนชอบขณะแห่งการมีจิตที่โปร่งโล่งแสนสบาย ชอบความรู้สึกว่าได้ออกห่างจากภาระและพันธะทั้งหลาย ชอบสถานที่ที่ให้ความรู้สึกไร้กังวล ปลอดจากเครื่องรบกวนใจ ตลอดจนกลิ่นอายละไม้โลกแรกเกิด โลกที่ยังไม่มีใครมาป้ายมนทิน โลกที่มีแต่สีสันวันสบาย เดียวดายอยู่ท่ามกลางจักรวาลสีฟ้า และที่ที่ให้เราได้ครบตามที่กล่าวมา จะเป็นอันใดอื่นได้ นอกจากธรรมชาติแห่งทะเล การอยู่กับทะเลของแต่ละคนนั้นต่างกัน ระดับความผูกพันกับทะเลก็ไม่เหมือนกัน จินตนาการอันเกิดจากสัมผัสแห่งทะเลก็แผกผิดกัน สำหรับผม ตอนเห็นภาพเปลใกล้ทะเลสวย จะนึกถึงการพักผ่อนชั่วกาลนาน สมัยยังไม่รู้อิโนอิเน แบบเรียนสุขศึกษาป.1 บอกผมว่าการนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด ต่อเมื่อโตขึ้นมาอีกหน่อย เลือกอ่านหนังสือหนังหาเองได้จากห้องสมุด ก็มีนักเขียนหลายคนบอกผมผ่านหนังสือของพวกเขา ว่าการตายคือการพักผ่อนอย่างถาวร และสงบสุขอย่างไม่มีอะไรเกิน แล้วในที่สุดพุทธศาสนาก็ทำให้ผมทราบ ว่าการตายเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงไปสู่สภาพที่เหมาะกับการกระทำของแต่ละคน และการเปลี่ยนแปลงนั้น ถ้ายังมีรูปหรือร่าง หรือแม้กระทั่งภาวะปรุงแต่งใดหยาประณีตอันใดอยู่ ก็จะไม่ใช่การพักผ่อนชั่วกาลนานอย่างเด็ดขาด แม้นอนหลับสบายบนเปลขาวริมหาด ก็ต้องตื่นขึ้น และลุกจากไปสู่ที่อื่นฉันใด การตายจากโลกนี้ไป ก็จะต้องดั้นด้นพเนจรต่อไปยังโลกอื่นฉันนั้น หากไม่มีธรรมชาติไร้ความปรุงแต่งอยู่ การหยุดก็คงไม่มีทางเป็นไปได้ และศาสนาพุทธก็คงไม่อาจเกิดขึ้นเพื่อบอกความจริงนี้ ศาสนาพุทธเกิดขึ้นเพื่อยืนยันถึงความมีอยู่จริงของการพักผ่อนชั่วนิรันดร์ การพักผ่อนนั้นหาใช่ภาวะของการหลับไหลหรือสลบเหมือดไม่ ทว่าเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่คนทั้งโลกไม่รู้จัก อะไรอย่างนั้น ต้องการใจจริงที่ยิ่งใหญ่ ใจที่ปรารถนาและยอมทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อลิ้มรสอมตะให้จงได้ จะไปให้ถึงการพักผ่อนชั่วกาลนาน อาจไม่ง่ายเหมือนไปให้ถึงเปลชายหาด ทว่าก็ใช่จะยากลำบากขนาดบุกน้ำลุยไฟและพงหนามขึ้นสู่ยอดเขา มนุษย์คนหนึ่งเข้าถึงได้จริงภายในชาติเดียว ด้วยวิธีเจริญสติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งยังปรากฏแสดงอยู่ แต่ไม่ค่อยมีคนประกาศ จึงไม่ค่อยมีคนรับรู้ และไม่ค่อยมีพยานบอกความสบายชั่วนิรันดร์ จบเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวเล่ม10งานเขียนโดยดังตฤณ เสียงอ่านโดยโจโฉ ขอบคุณคุณตองพีที่อนุญาตให้นำเสียงบรรเลงเปียโนมาประกอบ ขอบคุณคุณรุ่งทิพย์ดวงพยับ ที่กรุณาส่งต้นฉบับมาให้อัดเสียงเผยแพร่นะครับ สามารถเผยแพร่สำเนาแจกจ่ายได้โดยไม่ต้องขออนุญาต เพื่อธรรมทานแจกฟรี ขออนุโมทนาทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง
คนเราทุกคน ต่างเกิดมากันคนละทางอาจจะมีแค่บางอย่างที่เราอาจดีและคล้ายกัน ต่างคนก็มุ่งไปอยากได้อยากเป็นคนสำคัญ แต่จะเป็นแค่ความฝันหรืออาจเป็นจริงขึ้นมา ทุกอย่างที่ทำต้องทำกันด้วยชีวิต แม้ปัญหามากมายต้องยอม ฝืนทน ต่อไป ดิ้นรน ทุกทางอดทนเพื่อสิ่งที่หวัง ทั้งชีวิตทุ่มไป ถึงฝันยังไกลแสนไกล อย่าไปท้อแม้ยังไม่มีหนทาง ทำทุกอย่างให้ดีสุดแรงใจ หากจะล้ม น้ำตาแค่เพียงบทเรียนเพื่อก้าวไป ถึงจะแพ้ใคร ชนะใจตัวเองก็พอ